สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด VIP นะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย ยูฟ่า Bet Thailand ช่วงนี้มีโปรโมชั่นน่าสนใจนะครับ เติม หนึ่งพัน รับ ห้าร้อย เติม เจ็ดร้อย รับ สามร้อย เพียงแจ้งโค้ดโปรโมชั่นนะครับ ยูฟ่าขีดศูนย์ศูนย์สาม ที่ แอท ยูฟ่าเบ็ดไทยแลนด์ สอง นะครับ ก็สามารถรับโปรโมชั่นไปได้เลย
และทางเราก็มีเว็บไซต์มานำเสนอครับ ชื่อว่าบ้านผลบอล ดอท คอม เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปได้เลย ภายในเว็บไซต์จะมีสิ่งที่น่าสนใจอย่างทีเด็ดที่จะรวบรวมจากหลากเว็บดังให้เลือกกัน และมีทีเด็ดบอลสเต็ปนะครับที่สามารถเข้าไปดูผลงานย้อนหลังได้ และมีทีเด็ดบอลเต็งแต่ละคู่นะครับบอกเลยว่าแม่น นอกจากทีเด็ดแล้วยังสามารถดูบอลสดได้ด้วยนะครับภายในเว็บไซต์ ทุกอย่างเรารวบรวมไว้ในเว็บไซต์บ้านผลบอล ดอท คอม ฟรีทุกอย่างนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อย่าลืมเข้าไปแวะชมกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผลบอล ดอท คอม
มากันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับมาในฝั่งทางด้านแมนยูก่อนของโอเลกุนนาโซชานะครับพึ่งโชว์โหดบุกไล่ทุบโรม่าไปหกประตูต่อสองนะครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับนัดนี้ก็ไม่มีรายงานนักเตะที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับนอกจากฟิลโจนกับอองโตนี่มาซิยาวสองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับยังไม่หายดีคาดว่าโซชาวเตรียมวางแผนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเมสันกรีนวูดนะครับคอยเป็นหน้าเป้าล่าตาข่ายและก็จะมีมาคัสแรดฟอร์ดบูโน่แฟร์นันเดสกับพอล ป็อกบานะครับที่เป็นสามประสานในแดนกลางคอยสนับสนุนเกมรุกอยู่มาทางด้านฝั่งลิเวอร์พูลนะครับของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปที่นัดล่าสุดก็เปิดรังเสมอกับนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้สามเกมหลังสุดของทุกรายการจบแบบเสมอรวดเลยนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจากหน้าเดิมๆอย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สันเวอร์กิลฟันไดโจโกเมสโจเอลมาติปแล้วก็คีวีนเคลเลเฮอร์นะครับบรรดานักเตะที่เจ็บก็ยังไม่หายดีคาดว่าเจอเก้นคล็อปน่าจะใช้แผนในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีซาร่าโรเบโตฟิมิโนกับซาดิโอมาเน่นะครับหน้าเดิมๆนะครับมาเป็นสามประสานในแดนหน้า ผลงานล่าสุดของแมนยูนะครับที่เปิดลังถล่มโรม่าไปหกประตูต่อสองทำให้เลกสองของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเจ้าถิ่นแมนยูเหมือนจะเข้ารอบชิงไปแล้วแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าไม่มีการพลิกล็อกทำให้นัดนี้นะครับโอเล่กุนน่าโซชาน่าจะจัดทีมได้อย่างเต็มสูบแบบไม่ต้องกังวลยิ่งเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับแดงเดือดด้วยแล้วก็เล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับทำให้พวกเขาต้องเน้นเป็นพิเศษเพื่อสามแต้ม เพื่อที่จะไล่จี้จ่าฝูงนะครับส่วนทางกับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่มีปัญหาต่อเนื่องอย่างยาวนานเลยทำให้ฟอร์มหลุดโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่มีความผิดพลาดง่ายเสียประตูอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทุกนัดแถมแดนหน้านะครับที่ถ้าจะฝากความหวังให้ ผลิตสกอร์ได้ในช่วงนี้ถือว่าลุ้นหนักพอสมควรนะครับ เมื่อพิจารณาจากเกรดนะครับฟอร์มการเล่นและตัวผู้เล่นแนะนำเชียร์ไปทางเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่านะครับ มาในคู่ที่สองนะครับยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับทีมบ๊วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมาดูความพร้อมของสเปอร์กันก่อนท็อตแนมฮอตสเปอร์ของกุนซืออย่างไรอันเมสันนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในลีกคัพรอบชิงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมนะครับก่อนฟาดแข้งก็ไม่มีรายการนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับนอกจากเบนเดวี่แบ็กซ้ายที่เดี้ยงอยู่นะครับคาดว่าเฮดโค้ชของทีมน่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแฮร์รี่เคนนะครับเจ้าเก่ายืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีแกเรตเบลโจวานนี่โลเซลโซกับซอนฮึงมินนะครับเป็นสามประสานในแดนกลางอยู่ข้างหลังมาให้ด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือออนเฮกกิ้งบัตทอมนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตันไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับปลดล็อกหลังจากที่พ่ายแพ้ไปห้านัดติดต่อกันแล้วสำหรับความพร้อมของทีมนะครับล่าสุดก็ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนอกจากหน้าเดิมๆนะครับบิลลี่ชาร์ปโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่แจ็คโอคอนเนลและคริสบาแชมนะครับที่มีการบาดเจ็บอยู่ไม่สามารถลงเล่นได้คาดว่านัดนี้น่าจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโดยมีเดวิดแม็กโดกิกนะครับแล้วก็รีแอนบูสเตอร์ผนึกกำลังล่าตาข่ายในแดนหน้า มาดูในนัดนี้นะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นเกมที่สนุก อยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพราะว่าสเปอร์กำลังน่าจะหงุดหงิดจากนัดล่าสุดนะครับที่พ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเชื่อว่านัดนี้น่าจะตั้งใจเล่นนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นฟอร์มให้กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าคู่แข่งนะครับอาการสาหัสกว่านะครับเพราะว่าเป็นทีมบ๊วย ที่นัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะไบรตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้แพ้รวดไปแล้วห้านัดนะครับโดนไปสิบห้าลูก ดูจากสถิติแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสเปอร์กินขาดนะครับแพ้กับเชฟฟิลด์นี่ถือว่าเสียเลย นัดนี้จึงขอมองว่าให้เชียร์ไปทางสเปอร์ดีกว่าครับผม
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ